อย่างไรอ่ะก็เปลี่ยนผ้าเลยอีละ
โอ้ยก็ฟัง
มึงเมาจ้าอย่างนั้นน่ะ
ก็จะฟังไปไหนนะ
เร็วๆอุ๊ย อย่างกับแหวนนี่ก็ทอดยากจะเร็วๆ
ก็บ่เหนื่อยกะ
เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนผ้าเอากิ๊บออกเอาขนตาออก
พี่บ่เหนื่อยกะ
ไปเหนื่อยไปแน่อย่างเป็นกระเทยอย่าหยุดเหนื่อยเร็วๆก็นัดบ่าว
แล้วจะฟังไปไหนนี่
ก็นัดบ่าวนี่
นัดบ่าว
โอ้เดี๋ยวกระเทยคนอื่นเอาไปกินไม่ได้กินละมึงอะเร็วๆเร็วๆเข้าใจนี่
เข้า
เร็วๆเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนครัวเร็วๆ
พี่ถามตาแต่นะเริ่มคันตั้งแต่อายุเท่าใดเนี่ย
ไปเลย ก็14 15มึงนี่หยัง
นั่นเดือนจะ60บะยังตะกะ
ก็ไม่ยังก็มันยังคันอยู่อ่ะ
กี่ปีมาแล้วนี่
45 ปี
บ่หมดเลือดหมดยางตะกะ
โอ้ประโมทประโมทเข้าใจเร็วๆเร็วๆ
ข้อบ่ปงบ่วางกะนี่
ไปป่งไปวางมือยึกกูไปไหนไปวัดไก่ละ
บ่เหนื่อยกะ
มาเนยเจ้าเป็นกระเทยอย่าหยุดเหนื่อยอย่าหยุดสวยอย่าหยุดกินผู้ชาย
บ่อีด
กินเด็กเป็นอมตะ
อ๋อมีคนฝากนี่มาฮื้อปีอ๋อ
ถ้าอะหยัง
นี่เจ้านี่
ก็ไปว่าไปเลยเนอะ
นี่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 
อะหยังเนี่ยอันนี้อะหยังเนี่ย
พอคนเดียวเถอะ
หยังอ่ะ
แรด พอนอมันนี่กะ
โอ้ยอีนี่มึงด่ากูกะมึงด่ากูกะ
กะอีแม่เหมือนแต่เหรอ
บ่าวกูบ่แรกให้
อีแม่นะเนาะแรด
กูแค่คันบ่ได้กูจะแรก
แรด